คุณกับเขานะคะ ตอนนี้นะคะห่างกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าคุณอาจจะดีลกับคนไกลก็ได้นะคะ ห่างกันมาด้วยระยะทางก็ได้ หรือว่าห่างกันด้วยใจก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณกับเขาห่างกันไปนะคะ เขาเองอ่ะก็สับสนมากๆนะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะมีหลายๆเรื่องนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ หลายๆเรื่องของเขาอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์ หรือว่าเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วแต่พลังงานนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวม คลิปดูดวงสุ่ม อาจจะมีหลายๆท่านนะคะ เป็น energy ของหลายๆคน ที่มาปรากฏบนหน้าไพ่ในคลิปนี้นะคะ คุณเองนะคะ ในอดีตอาจจะเป็นคนที่เคยชัดเจนกับเขามากๆนะคะ รักและทุ่มเท แต่เป็นตัวเขาเองนะคะ ที่ให้คุณเป็นคนในความลับ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ คุณเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอดีตอ่ะ คุณอยู่ตรงไหนในหัวใจเขา คุณเป็นอะไรกับเขา ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะคลุมเครือมาก คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนลึกลับเก็บตัวในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่กำลังเข้าสู่การตื่นรู้ในเรื่องของด้านจิตวิญญาณ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้ตัวคุณน่ะ ได้มาเจอเขาและผ่านบทเรียนแล้วนะคะ ได้ตื่นรู้แล้วว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดี คุณจะต้องเป็นคนที่เลือกได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเขาทั้งหมดนะคะ เมื่อเขาอ่ะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ตัวคุณเองก็เลือกที่จะออกมาอยู่ในพื้นที่ของคุณ ปล่อยให้เขาสับสนไปค่ะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังนะคะ วางแผนชีวิตในเรื่องของการงานการเงิน ในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้วางแผนเลยว่าจะมาจริงจังกับใครนะคะ ตัวเขาเองเจอคุณเขาก็มีความสุขนะคะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณก็ดึงดูดเขาเสมอ เขาไม่เคยตัดคุณได้เลยในหลายๆ ครั้งก็มีการวนเวียนกลับเข้ามา คนคนนี้ไม่ว่าอายุเขาจะเท่าไหร่นะคะ แต่เขามีนิสัยเป็นเด็ก หรือว่ามีความเป็นหน้าตาเขาอาจจะเด็กกว่าวัยนะคะ เมื่อคุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของคุณ เรียนรู้นะคะ ด้านจิตวิญญาณของคุณ นั่งสมาธิ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ บอกเลยนะ ใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์ เมื่อคุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของคุณ ตัวเขาเองอ่ะ ก็จะสับสนสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเองไป ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาเลือกก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณเอง เพื่อให้เขาได้คิดและทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ในอดีตเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจัง จะได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ เร็วสุดอาจจะอยู่ที่ 3 วัน 3 สัปดาห์นะคะ นานสุดอาจจะอยู่ที่ 3 เดือนค่ะ